สวัสดีครับแฟนเพจที่คิดถึงทุกท่าน พอพระนารายณ์สอนทศกัณฐ์ให้ว่าบอกทศกัณฐ์ว่ามีนางงามกว่านั้นเยอะแยะเลย เอาไปคืนเถอะทศกัณฐ์พอเงยหน้าขึ้นไปเอ้า นางอุมานี่ขี้เหร่จริงแฮะ เพราะฉะนั้นก็ บอกว่านางดีมีอยู่โน่นในไกรลาสทำไมไม่ไปขอล่ะ นางนั้นชื่อว่านางมณโฑเทวี โอ้ทศกัณฐ์ได้ฟังเช่นนั้น ก็ดีใจนะครับนะดีใจเมื่อนั้นนารายณ์ซึ่งเป็นยักษา ภรรยานางหนึ่งลัคนาวิลาวัน ชื่อว่ามณโฑเทวี งามล้ำในสวงสวรรค์ผิวพักผ่องเพียงดังดวงจันทร์สารพันจำเริญรัก โอ้ทศกัณฐ์ได้ฟังตาเท่าว่า มีนางงามอยู่คนนั้นอยู่คนหนึ่ง โอ้ น่าสนใจน่าคิดอันนั้นเลย ก็เลยอุ้มก็เลยพานางซ้อนบาตร ก็ซ้อนบาตรพระอุมาเทวีขึ้นยืนศีรษะ แล้วก็เสด็จไปที่ไกรลาสแล้วก็ไปคืนพระอิศวรตามเดิมเห็นไหม ตามที่ เทวานางฟ้าเป็นห่วงไม่ว่าพระนารายณ์แล้วพระอิศวรท่านก็บอกแล้วไปไม่ได้หรอก ก็จริงนะครับนะสุดท้ายก็เอามาคืน แล้วก็จึงวางนางลงทูลพระอิศวรแล้วก็ จะขอคืนถวายไว้ แต่จะขอประทานนางมณโฑเทวี ไปเป็นที่ร่วมพิสมัย พระองค์ผู้ทรงพบไทยจงโปรดได้ข้าบทมา ก็เข้าทางเลยนะครับทั้งพระอิศวรเอ่ยพระนารายณ์เอ่ยเทวานางฟ้าเอ่ยนะครับ พอ ยักษ์เอามาคืนแล้วขอนางเทวีไปโอ้โหก็แซ่สองสรรเสริญ พอแซ่สองสรรเสริญ ที่ทศกัณฐ์มันเอาคืน แต่ทศกัณฐ์นั้นนะครับ เมื่อเห็นโฉมนางมณฑา โอ้โห เมื่อนั้นทศเสียรสุริยวงศ์ยักษา เห็นโฉมมณโฑกัลยา นางในฟากฟ้าไม่เทียมทัน ก็ทรงงามทรงงามองค์งามอ่อน งามงอนเป็นที่เฉลิมขวัญ งามพักลัคนาวิลาวันสารพันพริมพร้อมทั้งอินทรีย์ แสนพิศวาสจะขาดจิต ยิ่งพิษติดเนตรยักษีถวายบังคมลาพระสุรีก็อุ้มนางเทวีเหาะไปนี่เห็นไหมครับ โอ้โห เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่านี่สมศักดิ์สมศรีกันแล้วนะครับนะ ตัวเองก็เป็นยักษ์นะจากดั้งเดิมโน้นอยู่ใน ดั้งเดิมก็คือเป็นยักษ์ เป็นยักษ์อนันตพรหม ด้วยความที่ตัวเองยิ่งทนงรักไม่เฝ้าพระอิศวรก็สาปให้มาเป็นนนทกมาเฝ้าพระอิศวร มาไถล้างเท้านางฟ้าเทวดาอยู่เขาไกรลาส เมื่อถูกพระนารายณ์ปราบก็ มาเกิด สาปให้มาเกิดเป็นทศกัณฐ์นะครับนะ เป็นทศกัณฐ์ นี่คือส่วนนางมณโฑนั้นนะครับนะ เห็นไหม เราก็นางมณโฑนั้นก็คือเดิมก็เป็นกบนะครับ เป็นกบ อยู่กับพระฤาษีสี่องค์ ท่านก็อยู่กับพระฤาษีสี่องค์นะ ท่านฉันข้าวฉันอะไรเสร็จแล้วก็ให้นางมณโฑนางกบนี่ได้กิน อยู่มาที่ว่านางนาคก็นะครับ นางนาคมาคายพิษในน้ำนมที่พระฤาษีฉัน นางกบเห็นเช่นนั้นก็โดดลงไปนะครับ โดดลงไปกินนมแล้วก็ตาย พระฤาษีท่านก็เสกขึ้นมาถามว่าทำไมถึงไปถึงโลภนัก นางกบก็บอกว่าเนี่ยนางนาคมาพายพิษไว้ ด้วยความที่กตัญญูต่อพระฤาษีนะครับนะ ไม่ให้พระฤาษีเนี่ยตาย นางก็เลยต้องไปตายแทน พระฤาษีท่านก็สงสารก็ซุบขึ้นมา เป็นหญิงเนี่ยนะครับ เหมือนที่ท่านในหนังสือที่แต่งไว้นะครับนะ งามทรง งามองค์ งามอ่อน งามงอน งามพักตร์ งามลักขณาวิลาวัณ โอ้โห โคตรงามเลยนางมณโฑนี่นะครับ วันนั้นทศกัณฐ์เห็นแค่นั้นเลยครับ โอ้โห จะตายซะให้ได้นะครับนะ ตายซะให้ได้ สุดท้ายก็ต้องรับนางมณโฑกลับไปบ้านเมืองกรุงลงกานะครับ ก่อนที่จะผ่านนั้น ก่อนที่จะไปลงกานั้นนะครับ มันก็ต้องผ่านน่านฟ้าเมืองขีดขินนะครับ เมืองขีดขิน เดี๋ยวก็ตอนต่อไปก็จะได้รู้ว่าข้ามน่านฟ้าโดยไม่รับอนุญาตเนี่ย ถูกเรดาร์จับนี่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คอยตามตอนต่อไป